ครับสวัสดีครับผู้ติดตามรับชมนะครับในช่องหมอตอนควายทลายความขลาดเขลาขจัดความไม่รู้อคติมายาคตินะครับออกจากสังคมไทยนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็น episode ที่สองต่อเนื่องนะครับเป็นการเล่า ประสบการณ์ในช่วงที่ผมได้มีโอกาสนะครับในส่วนของการป้องกันและบรรเทาทุกข์นะครับในส่วนของน้ำท่วมใหญ่นะครับมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับในทริปที่แล้วก็อาจจะเกริ่นนำว่ามีส่วนเข้าไปอยู่ในการจัดตั้งเป็นทีมอาสานะครับป้องกันน้ำท่วมของหมู่บ้านนะครับก็เป็นหมู่บ้านพฤกษาสิบหกนะครับในซอยกันตนาหรือเรียกว่าซอยบางคูรัดวัดต้นเชือกนะครับเป็นซอยที่มีการ มีบริษัทกันตนานะครับตั้งอยู่นะครับเป็นบริษัทแรกเลยนะครับที่เป็นโรงถ่ายแรกของกันตนานะครับในพื้นที่บางใหญ่นะครับปากซอยสังเกตได้ว่ามีโรงพยาบาลบางใหญ่อยู่ปากซอยนะครับแล้วก็ในซอยนั้นก็จะมี โรงงานไร่ทิพย์นะ บริษัทไร่ธัญญะหรืออะไรประมาณนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับในช่วงเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับ ต้องให้เครดิตนะครับในส่วนของทางผู้จัดการหมู่บ้านนะครับซึ่งในหมู่บ้านผมเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร นะครับของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนนะครับตอนนั้นบริหารโดยบริษัท บี บี เอส Management นะครับผู้จัดการก็คือทางคุณธเนศถาวรวัฒนะ นะครับก็จริงๆก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักกันก็มารู้จักกันตอนช่วงที่น้ำท่วมแหละก็ไล่เรียงกันมาก็ออกเป็นทหารเรือรุ่นน้องนะครับนาวิโยธินนะครับผมก็เกณฑ์ปีสามเก้าเขาเกณฑ์หลังผมนะครับแต่ก็ไปตกนาวิโยธินเหมือนกันนะครับก็ได้คุยกันแล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจนะครับเมื่อเข้าไปในสำนักงานนิติตอนนั้นน้ำท่วมแล้วนะครับซึ่งเรากำลังวางแผนในการ ป้องกันนะครับบรรเทาทุกข์ยังไงนะครับน้ำก็อยู่ในช่วงระดับที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเรียกไข่นะ เขา ความฉลาดของเขาเนี่ยในการที่เราเป็นทหารนะครับเราก็จะมีการ มีทักษะในการอ่านแผนที่นะครับเขาก็จะทำแผนที่ใหญ่มากเลยของหมู่บ้านนะครับทำให้ผมสามารถเข้าไปปุ๊บมองเห็นเลยว่าสามารถที่จะวางยุทธศาสตร์ ในการป้องกันนะครับในช่วงเวลาที่น้ำท่วมยังไงนะครับเนื่องจากมันมีตัววงเวียนเป็น center เป็นไข่แดงของโครงการแล้วก็มีอาคารสโมสรด้วยนะครับซอยก็เป็นลักษณะเป็นใยแมงมุม นะครับดังนั้น ในเวลาที่น้ำขึ้นเต็มที่นะครับก็จะมีพวกเรือนะครับเป็นเรือของ ชาวบ้านหรือชุมชนอะไรต่างๆนะครับบางทีก็จะมานะครับเพราะว่าคนที่ซื้อบ้านจัดสรรนะก็มีทั้งคนที่อยู่ในชุมชนด้วยคนที่อยู่ ที่ต่างที่ก็มีนะครับดังนั้นก็จะมีพวกเรือนะครับเข้ามาขวักไขว่และเราจะคุมไม่ได้ดังนั้นก็จะเป็นก็มีการวางกรอบแนวคิดกันในการขวางและบังคับเรือนะครับจากเรือที่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับให้วนมาที่ วงเวียนแล้วก็ให้มาแสดงตัวที่จุด ที่ตั้งเป็นกองรักษาการไว้บริเวณสโมสรสระว่ายน้ำนะครับมันก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีการบล็อกนะครับเนื่องจากหมู่บ้านผมมี ทางเข้าทางออกคนละทางนะครับแต่จริงๆก็เป็นป้อมที่อยู่ใกล้กันนั่นแหละเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวดังนั้นเราต้องบล็อกนะครับเพื่อให้มีการเข้าออกทางเดียวนะครับ อาจจะมีเห็นควันหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นควันยากันยุงพอดียุงเยอะ <laughs> นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็ หลังจากนั้นก็มี ในส่วนของการป้องกันเหตุอาชญากรรมนะครับก็มีการหารือพอดีในช่วงนั้นก็จะมีพวกถุงยางชีพอะไรต่างๆนะครับผมก็จะมีการเข้าไปติดตามทางลุงเบิ้มนะครับสุวรรณแย้มเงินนะครับซึ่งเป็นสมัยอบต.ก็ไป มันมีของทางราชการเขาประสานงานในเรื่องถุงยางชีพมาเราก็ไปรับถุงยางชีพแล้วเสร็จแล้วผมเจอพวก กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับเราก็ต้องปล่อยข่าวในเชิงจิตวิทยาว่า มีจระเข้หยุดหลุดมานะครับผมก็จับแล้วก็ ชำแหละกินกันอะไรประมาณนี้ครับอย่างน้อยก็เป็นการป้อมปรามจริงๆในโซนนั้นมีเลี้ยงจระเข้จริงไหมมีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้ามาหรอกเพราะว่าถ้าจระเข้เลี้ยงนะครับเขาจะไม่ค่อยหากินอยู่แล้วและสองจระเข้เนี่ย สัญชาตญาณเขาเนี่ยเขาจะโจมตีเมื่อเขาหิวเมื่ออิ่มแล้วไม่มีผลอะไรนะครับแล้วก็นอกจากโดนคุกคามนะครับถ้าเราเข้าใจสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับจากข่าวที่ปล่อยไปมันก็ กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงน้ำท่วมตอนนั้นนี่มัน ไปอย่างรวดเร็วแล้วประกอบกับที่ทางลุงเบิ้มสุวรรณแย้มเงินพาทีมชุดพวกผมไปดูว่ากลุ่มคนประเภทไหนที่มันอาจจะเป็นอาชญากรที่อาจจะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ไปทำความพูดคุยขอความร่วมมือว่าไม่เข้านะครับ ห้ามเข้าในพื้นที่นะครับพอเตรียมชุดพวกผมก็เตรียมของเต็มไม้เต็มมือเต็มสูบอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงนั้นก็ถือว่าเราป้องกันนะครับถ้าเขาโดนอะไรสวนเข้าไปเสียชีวิตก็ถือว่ามันมันเป็นกรรมของสัตว์นะเพราะว่าเข้ามาในเวลาที่มันไม่ปกตินะครับเราถือว่าเราได้รักษานะครับทรัพย์สินนะครับดูแล คนหมู่มากนะครับถือว่าทำเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ ก็แต่ก็ไม่มีไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับก็มีจนผ่านไปประมาณเดือนกว่ามั้งก็จะมีตังไอ เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจจากสภ.บางแม่นางเข้ามาวนเข้ามาปุ๊บ อ่าก็พอรู้ว่าผมเป็น อ่าเขามองว่าเป็นตัวโจกนะในการวางยุทธศาสตร์ในการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยก็จะวนพยายามวนมาหลังผมนะแต่ก็ผมก็จะรู้ว่ามีผู้กำกับมาอะไรมาปุ๊บเขาก็มีถามแซะๆว่าเอ๊ะ ได้ข่าวว่ามีจระเข้จระเข้แล้วก็เห็นมีจับชำแหละกันอะไรประมาณนี้ผมก็เลยพูดไปเลยว่าหนึ่งมันเป็นมันเป็นการจิตวิทยานะครับในการป้องปรามอาชญากรรมนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายและป้องปรามผู้ที่เข้ามาโดยมีเจตนาไม่สุจริตนะครับในการเข้ามาลักทรัพย์มาโจรกรรมนะครับก่อเหตุร้ายในพื้นที่ที่เรามองว่าเราเป็นผู้ดูแลนะครับแม้จะเป็นอาสาสมัครแต่หมายถึงว่าทุกชีวิตมีความสำคัญหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับรวมถึงมีช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงที่ผ่านไปน่าจะประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วแหละนะครับก็ผมก็หากันละเล่นกันนะครับก็อย่างที่ในคลิปที่แล้วเราได้มีการต่อแพกัน นะครับแล้วมันมี เขาเรียกผ้าคลุมมันเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับที่ใช้ คลุมพวกเครื่องสูบน้ำซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมื่อน้ำท่วมแล้วเนี่ยเครื่องสูบน้ำไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่ามันสูบแล้วไม่มีผลนะครับระดับน้ำมันเหมือนกับสูบวนในอ่างนะครับน้ำมันไม่สามารถที่จะป้องกันได้แล้วเพราะน้ำมันเกินระดับนะครับก็ บางส่วนก็มีการถอดพวกเครื่องเหวี่ยงออกมานะครับมีผ้าคลุมเราก็มีการนึกสนุกกันนะครับก็ เขาก็ที่ต่างให้ผมปลอมเป็นพระนะครับผมก็เอาผ้าคลุมตัวนี้ครับมาขมวดอย่างที่เราเคยบวชมานะครับก็ขมวดเป็นในรูปของธรรมยุทธ์นะครับก็ตั้งเป็นขบวนแห่บน บนแพแห่ไปตามซอยต่างๆก็ทำเหมือนการแห่จริงๆเลยนะครับแล้วก็คนก็ออกมาจาก บ้านนะครับเปิดประตูขึ้นมาดูเขาก็มีการหัวเราะเฮฮากันนะครับก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่เราเรามองว่าเราสร้างความสุขนะครับในระดับที่น้ำมันท่วม นะครับลูกบ้านคนที่พักอาศัยอยู่เขาไม่สามารถที่จะไปไหนได้ดังนั้นเราต้องหากิจกรรมนะครับทำให้คนที่เขาอยู่นะครับไม่ทุกข์นะครับเกิดความไม่เครียดนะครับก็ถือว่าในส่วนหนึ่งที่ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองยังไงว่าจะเฮฮาบ้าบอแต่ผมมองว่าเป็นส่วนที่เราทำแล้วมันทำให้ พยุงจิตใจนะครับทำให้เกิดความสงบสุขและ สองก็คือไม่เกิดความเครียดกับผู้ที่ได้รับภัยพิบัตินะครับซึ่ง คนที่อยู่เนี่ยที่ผมได้ทำการสำรวจพร้อมทีมเนี่ยก็หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับที่ทำการสำรวจ ในคืนของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สอง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับหมาแมวก็ร่วมสามสิบนะครับเราก็ขอความช่วยเหลือมามาทั้งอาหารคนอาหารสัตว์นะครับก็ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับในช่วงระยะเวลา สี่สิบห้า วันที่ทีมเราได้ดูแล นะครับเมื่อน้ำลดแล้วนะครับเราก็ถือว่าเราหมดหน้าที่เราก็แยกย้ายนะครับไม่ได้มีการแสวงหาผลประโยชน์ หลังจากนี้นะครับเราถือว่าเราได้ทำหน้าที่ก็คือจบไม่ได้หวังอะไรต่อนนั้นนะครับก็อาจจะเป็นเวลาใกล้เคียงสิบนาทีเศษๆนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่สอง นะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับประสบการณ์เราคิดว่า เราจะเป็นประชาชนธรรมดานะครับที่พอมีเหตุมีเหตุการณ์อะไรต่างๆในบ้านเมืองเราก็ได้แต่พ่นบ่นคำด่าพ่นคำพิษไปมาตามสื่อต่างๆแต่เราไม่ได้ใช้กระบวนการความคิดเราว่าเราจะไปแก้ปัญหามันยังไงเมื่อแค่เป็นคนที่เกิดมาแล้วก็หนัก นะครับไม่ว่าไปอยู่ในเมืองไหนคุณก็ไม่มีประโยชน์นะครับนอกจากว่าคุณทำตัวยกระดับจากการเป็นประชาชนให้คุณเป็นพลเมือง คุณทำหน้าที่แสดงศักยภาพของคุณในการแก้ไขปัญหานะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับภาษีมันเสียกันทุกคนนะครับแต่คนที่เป็นมนุษย์คือคนที่มีจิตใจสูงและมีความรับผิดชอบทำเพื่อคนอื่นนะครับทำเพื่อตัวเองมันก็ดีแค่ตายแต่ทำเพื่อคนอื่นชื่อเสียงของคุณส่งต่อไปยังลูกหลานในอนาคตนะครับ ก็หวังว่า ในคลิปวิดีโอนี้น่าจะจุดประกายนะครับในความคิดสำหรับการที่จะทำเพื่อคนอื่นนะครับ ไม่ต้องหวังว่าเราจะมีความสุขนะครับต้องบอกว่าการทำเพื่อคนอื่นคือเมื่อเขามีความสุข เราก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจจะมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ได้เขาเรียกว่า อบรมกล่อมเกลาจนเป็นผมในทุกวันนี้นะครับถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ ได้รับความรู้หรือการสอนที่ถูกต้องนะครับเราก็คงไม่ได้มีความคิดที่อยากจะทำเพื่อคนอื่นนะครับผมอาจจะกลายเป็นคนธรรมดาก็ได้ที่เห็นแก่ตัวก็ได้ นะครับหรือเอาเปรียบสังคมก็ได้นะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมในช่อง หมอตอนควายทลายความขลาดเขลานะครับเรายกระดับการเป็นพลเมืองด้วยกันนะครับบ้านเมืองจะเจริญนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคนหรือนักการเมืองหรือใครเลย ไม่เกี่ยวคุณภาพชีวิตของคนในประเทศนั้นน่ะมันมีมันสมองขนาดไหน ที่นักการเมืองโกงเราพ่นบนดาเนี่ยเป็นเพราะใครเราเลือกเข้าไปเองถูกไหมเราไม่ได้ใช้สมองในการเลือกเราไม่ได้เอานโยบายมันมาดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่ามันโม้ส่วนใหญ่มันก็โม้แหละ นะ แล้วเสร็จแล้วมันก็เอาของนู่นนี่นั่นมาให้เราคือมันจะให้เราเป็นง่อยต้องพึ่งมัน ถามว่า คือ ผมมองนักการเมืองเป็นลูกจ้างเป็นขี้ข้าคือถ้ามันมีอำนาจเหนือผม ผมก็คงไม่ใช่เพราะมันก็กินเงินเดือนที่ผมเสียภาษีถูกไหมดังนั้นมันต้องเป็นขี้ข้าผมมันต้องมารายงานผมสิ ในปีหนึ่งมึงทำอะไรมันต้องมารายงานเราสิถูกไหม เออเงินเดือนก็ต้องแพง เลี้ยงไว้เสียข้าวสุกอ่ะ อย่างพวกนักการเมืองอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวผมถึงบอกว่าผมไม่ค่อยได้ชอบนักการเมืองเท่าไหร่ จริงๆผมมาอยู่กับการเมืองมาตั้งแต่จำความได้แหละอย่างที่คนที่ดูคลิปผมในช่องอื่นๆเนี่ยจะรู้ว่าผมอยู่สำนักงานเลขานุการสภากรุงเทพมหานครมาตั้งแต่ผมจำความได้ ผมอยู่กับนักการเมืองมาผมจะดูงานต่างประเทศผมเห็นหมดแหละที่ออกทีวีกันทะเลาะกันออกทีวีละครทั้งสิ้นนะครับผมบอกให้เวลามันทีวีมันเลิกแล้วเนี่ยพวกนี้มันเฮฮาจูบปากกันไปเที่ยวผู้หญิงคนเดียวกันด้วยซ้ำ นะคุณไม่รู้ ใช่ไหมคุณก็เสพย่านเดียวไง ผมถึงบอกว่าบางทีมันมีอะไรอีกเยอะนะครับที่ประชาชนคนไทยยังไม่รู้ที่เรายังตกเป็นทาสของนักการเมืองระบบการซื้อเสียงคุณยังไม่รู้กันเลยว่าเขาซื้อเสียงกันยังไงนะครับเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปไกลหลายๆอย่างโดยเฉพาะในช่วงเกษตรกรเนี่ย ไปเจาะตามร้าน เกษตรกรต่างๆไปให้เครดิตกับเกษตรกรอย่างเงี้ยว่าถ้าเลือกคนนี้ปุ๊บให้เครดิตไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกับระบบการตอบแทนนี่คือการเมืองจริงๆที่มันเป็นอุบาทนะครับที่มันเกิดจากการบ่มแก๊สนะครับในลักษณะสองสี่เจ็ดห้านะครับ ก็แล้วแต่ใครจะมองว่าเป็น วีรบุรุษหรืออะไรก็ตามแต่ผมมองว่าเป็นพวกบ่มแก๊สอะ อะไรประมาณนี้แล้วก็ จบไม่สวยนะครับกับคณะสองสี่เจ็ดห้านะครับบ้านเมืองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเจตนาไม่ดีต่อบ้านเมือง นะครับมันย่อมเป็นอันเป็นไปนะครับ ไม่ต้องแช่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับก็สิบห้า สิบสี่ สิบห้านาทีแล้วว่าจะจบก็อ้าวคลิป ในทุกคลิปนะครับในทุกช่องนะครับเป็น timeless ย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะประดับสติปัญญาความรู้นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดกันถ้าเราคิดว่าเราเป็นมนุษย์ผู้เจริญนะครับเราต้องหารือกันด้วยเหตุและผลนะครับอยู่กันด้วยความแตกต่างเพราะจริงๆในสมัยโบราณเขาแตกต่างกันเขาอยู่ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่มันมีปัญหาในในยุคนี้นี่แหละนะครับอ้างความแตกต่างอะไรประมาณนี้คือบางทีมันไร้สาระนะครับ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ย้ายประเทศไปนะ เออ <laughs> ครับสวัสดีครับ